คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคน มาติดตามโปรแกรมฟุตบอลครับ คืนนี้วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เข้าเดือนใหม่แล้วนะฮะ คืนนี้ฟุตบอลมีให้ได้ติดตามกันพอสมควร แล้วก็มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หนึ่ง คู่ด้วย วูฟแฮมตันเจอกับเอเวอร์ตันตอนตีสามนะครับ เดี๋ยวจะมาว่ากันนะ คู่นี้ทีเด็ดบวกสิบนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีกันโชเซเล่อิตาลีหนึ่งคู่ครับ โบโลญญากับกายารีอ่า เป็นลีกสูงสุดของอิตาลีมีหนึ่งคู่ แล้วก็ลาลิกาสเปนคืนนี้มีสองคู่นะครับ บาเยกาโนกับเซลตาวีโก แล้วก็เลบันเต้เจอกับกรานาดาโอ้ ถือว่าลีกใหญ่สามลีกนะ อังกฤษ อิตาลี สเปน ยังมีให้ได้เลือกเชียร์ครับ นอกจากนี้ยังมีฟุตบอลสวีเดนนะฮะทุกคนนี่ ฟุตบอลสวีเดน ฟุตบอลโปรตุเกส ฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก แล้วก็ยังมีลาลิก้าสองสเปนด้วย รวมไปถึงตุรกีซูเปอร์ลีกเนี่ยมีเปิดให้ได้ลุ้นกันนะครับเนี่ย กันโชเซเล่บีก็มีเหมือนกัน เออ อุ้ยเซเล่บีนี่มีหลายคู่ด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ ฟุตบอลสวีเดนอ่าฟุตบอลไอร์แลนด์เนี่ยถ้าเลื่อนโปรแกรมมาดูเนี่ยด้านด้านล่างด้านล่างก็จะมีลีกเล็กๆหรือของรองให้ได้เลือกนะ ให้ได้เลือกลุ้นให้ได้เลือกเชียร์กันอยู่ ก็ฟุตบอลเยอะครับคืนวันจันทร์เอาเป็นว่าไม่เหงาแน่นะแม้ว่าฟุตบอลที่เตะไปเสาร์อาทิตย์มันจะจุใจไปแล้ว แต่คืนวันจันทร์ก็ยังมีให้ได้เป็นทางเลือกอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับเรากลับมาดูคู่นี้ครับทุกคนคู่ทีเด็ดบวกสิบที่จะหยิบยกมาให้ทุกคนได้ติดตามกัน ผมเลือกไปที่เกมของวูฟแฮมตันเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้คิกออฟกันตอนเวลาตีสามนี่ครับตีสามกำลังดีนะฮะทีนี้ครับทุกคนมาดูแฮนดิแคปอัตราการต่อรองนิดนึงก็แล้วกันสำหรับเกมนี้นะฮะก็เป็นวูฟที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดมาเนี่ยต่อปอนะฮะต่อเสมอควบครึ่งเห็นไหมฮะ ศูนย์ขีดศูนย์จุดห้า เสมอควบครึ่งนะครับอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่า rate จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แต่ถ้าไปเชียร์เอเวอร์ตัน rate เนี้ยจ่าย ศูนย์จุดเก้าหก ผมว่ามันมีความใกล้กันอยู่นะสำหรับ rate จ่ายที่เปิดมาแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับวูฟต่อครึ่งลูกนี่ครับต่อ ศูนย์จุดห้า บังคับชนะเลยนะครับก็จ่ายเต็มนี่ครับเชียร์เท่าไหร่คุณได้เท่านั้นเลยแต่ว่า rate นี้ถ้าไปเล่นบอลรองอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้เจ็ดสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่ง rate อันนี้วัดใจเลยครับ rate ราคาเสมอนะครับเชียร์ฝั่งไหนก็ได้นะครับเชียร์วูฟจ่าย ศูนย์จุดหกสาม เชียร์เอเวอร์ตันจ่ายเต็มนะเอเวอร์ตันอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะก็เป็นเกมที่ออกไปเยือนแล้วก็ผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีด้วยนะส่วนตรงนี้ครับเป็นสกอร์โอเวอร์สูงต่ำนะครับตั้งเอาไว้มีสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็มีสองลูกครึ่งแล้วก็สองประตูสามทางเลือกนะสำหรับแฮนดิแคปเรื่องของการสูงต่ำนะครับจะยิงมากยิงน้อยนะฮะส่วนตรงนี้ก็เชียร์วูฟชนะเนี่ยจ่าย สองจุดหนึ่งสี่ ถ้าเชียร์เอเวอร์ตันชนะจ่าย สามจุดหนึ่งห้า แล้วก็มุมเสมอจ่ายที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ วูฟอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับอ่ะสกอร์เลขคี่เลขคู่เปิดเป็นทางเลือกเหมือนกันนะครับมี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คือเลขคี่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คือเลขคู่ ส่วนตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูครึ่งแรกหน่อยครับครึ่งแรกมีเรทราคาเสมอนะเปิดออกมาเป็นทางเลือกครับนี่เลยราคาเสมอแล้วก็มีฝั่งวูฟต่อปอนะต่อ ศูนย์ ขีด ศูนย์จุดห้า แล้วก็ฝั่งเอเวอร์ตันนะครับต่อปอเหมือนกันนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น สกอร์สูงนะหนึ่งประตูตั้งเอาไว้แล้วก็มีครึ่งควบลูกนะตั้งเอาไว้เหมือนกันแล้วก็อีกเรทหนึ่งก็คือหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นเชียร์วูฟชนะครึ่งแรกนะจ่าย สามจุดศูนย์ศูนย์ เชเวอร์ตันจ่าย สี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็มุมเสมอนะจ่าย สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับนี่คือแฮนดิแคปที่เปิดออกมาสำหรับเกมคู่นี้ครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวผมไปดูผลงานนิดนึงนะฮะ ห้าเกมหลังสุดอันนี้เป็นดู head to head ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเอเวอร์ตันอันดับที่เก้าเห็นไหมสิบสี่แต้มวูฟอันดับสิบเอ็ด สิบสามแต้ม ปีที่แล้วนะฮะเอเวอร์ตันนี่เก็บวูฟทั้งไปทั้งกลับเลยนะเนี่ยไปเยือนในชนะหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็เล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ อ่าซีซั่นที่แล้วนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นปีของเอเวอร์ตันนะฮะ ส่วนผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับเทียบกันนิดนึงก็แล้วกัน ห้าเกมหลังสุดนะครับ ฝั่งของวูฟเนี่ยล่าสุดเนี่ยเสมอลีดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีชนะมาสามเกมติดเลยนะอู้ชนะทั้งเซาชนะนิวคาสเซิลแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่าแต่ว่ามันก็เป็นทีมในเวลเดียวกันนะพวกเขาก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับนี่แพ้มาสองนัดติดแล้วนะเนี่ยแพ้เวสต์แฮมแพ้วัตฟอร์ดคาบ้านสองเกมติดอะแพ้ในบ้านนะโหทีมลาฟาเบนิเตสนี่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่าเจอมรสุมเหมือนกันนะครับทุกคนเออนะก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าเกมนี้เอเวอร์ตันมาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์มันบังคับว่าเฮ้ยจะพลาดอีกไม่ได้แล้วสำหรับเอเวอร์ตันมันถึงเวลาที่พวกเขาควรจะต้องกลับมาละแล้วก็จากเรทที่เปิดออกมาแน่นอนวูฟเล่นในบ้านผลงานดูดีกว่าอาจจะเหนือกว่านิดๆนะแต่ว่าถ้าเทียบศักยภาพเทียบชื่อชั้นอะไรต่างๆตัวผู้เล่นผมว่าเอเวอร์ตันไม่ได้เป็นรองนะ เกมนี้ไปเยือนก็จริงผมมองว่าเอเวอร์ตันเอาอยู่ครับดีพอที่จะไม่แพ้แล้วน่าจะมีทีเด็ดน็อกวูฟเก็บถึงสามแต้มกลับออกมาด้วยเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบของผมให้เลือกเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ